เราส่วนใหญ่เคยเห็นแต่ฟ้าผ่าจากเมฆลงพื้นดิน แต่เชื่อไหมครับว่านี่คือฟ้าผ่าที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน เป็นฟ้าผ่าที่ผ่าจากยอดเมฆด้านบน แล้วผ่ากลับขึ้นไปบนฟ้า นักวิทยาศาสตร์เรียกฟ้าผ่าแบบนี้ว่าสไปรท์แดง ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้สามช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับ มีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับ ก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับ มาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ โอ้โห ตั้งชื่อซะแบบว่าเอาสไปรท์มาใส่น้ำแดงนะ บีบมะนาวนิด เป็นเครื่องดื่มชั้นดีเลยทีเดียว เดี๋ยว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  อันดับแรกนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักนะฮะ เพราะว่าโดยปกติที่เราเห็นก็จะเห็นว่าฝนตกฟ้าคะนองนะฮะ เมฆก็จะสะสมประจุไฟฟ้าแล้วก็ระบายมันออกมานะครับ ตามแรงดึงดูดโลกนะครับ ก็คือมันจะวิ่งลงโลกนะฮะ แต่มันจะมีบางครั้งครับที่ ประจุไฟฟ้าที่สะสมอยู่ในก้อนเมฆที่ทำฝนตกอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันมีปริมาณมาก มากจนกระทั่งมันลามขึ้นไปด้านบนยอดเมฆ แล้วมันก็ปลดปล่อยพลังงานออกกลับขึ้นไปด้านบน ซึ่งนานๆจะเกิดขึ้นมาทีนะครับ เหตุการณ์เนี้ยเขาเรียกว่าสไปรท์ ไม่เกี่ยวอะไรกับเครื่องดื่มสไปรท์แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่า มันมันเป็นเหมือนกับแบบ พลังงานเนี่ยนะฮะ อย่างเหตุการณ์ที่เขาถ่ายภาพมานี้ได้นะฮะ ก็คือ มันเกิดขึ้นที่ประมาณความสูง หกสิบห้า กิโลเมตร จากพื้นโลก อยู่บนก้อนเมฆที่กำลังฝนตกหนักๆ แล้วก็ปล่อยพลังงานไฟฟ้าขึ้นไป ขึ้นไปบนชั้น มีโซสเฟียร์นะครับ ที่ความสูงประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรนะฮะ โดยที่ ตอนที่มันแผ่พลังงานขึ้นไปนะฮะ มันจะมีเส้นสีฟ้าๆที่เรียกว่า tendril แล้วก็มีเส้นห้อยลงมา ที่ระดับ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง กิโลเมตรจากพื้น ดูแล้วคล้ายกับแมงกะพรุนยักษ์ และก็อาจมีความกว้างได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ปรากฏการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับฟ้าผ่าแบบบวก หรือที่เรียกว่า positive flash นะครับ เพราะว่ามันเป็นการปลดปล่อยประจุไฟฟ้าจากบริเวณด้านบนของเมฆฝนฟ้าคะนอง เมื่อประจุไฟฟ้าถูกปลดปล่อยออกไปจากยอดเมฆจึงทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงความต่างศักย์ระหว่างยอดเมฆกับชั้นบรรยากาศขึ้นไปจนถึงไอโอโนสเฟียร์อย่างฉับพลัน อิเล็กตรอนจึงถูกเร่งให้เคลื่อนที่วิ่งไปชนกับโมเลกุลของแก๊สในบรรยากาศนะฮะ ซึ่งถ้าไปชนกับแก๊สไนโตรเจน มันก็จะถูกกระตุ้นให้คายพลังงานออกมาในรูปแบบของแสงสีแดงและสีฟ้า นะฮะถ้าเป็นสีเขียวก็ออกซิเจนใช่ไหมฮะถ้าโดนไนโตรเจนก็จะกลายเป็นสีแดงถ้าเข้มข้นมากก็จะกลายเป็นสีม่วงแล้วพอม่วงจะจัดก็จะกลายเป็นสีฟ้านะฮะซึ่งมันหลักการคล้ายๆกันกับ แสงเหนือหรือแสงใต้นะฮะส่วนใหญ่แสงใต้จะเป็นสีม่วงม่วงแดงแดงฟ้าฟ้านะครับแต่ว่าถ้าเป็นแสงเหนือจะมีออกซิเจนเยอะหน่อยก็จะเป็นสีสีเขียวๆที่เราเห็นซึ่งไอตัวแสงที่เกิดขึ้นนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าสไปรต์นะฮะโดยที่สไปรต์เนี่ยมันมีหลายรูปทรงนะครับรูปทรงที่เกิดขึ้นได้ก็มีตั้งแต่เป็นแนวเส้นนะฮะเป็นเขาเรียกว่า columniform หรือว่า sea sprite นะครับกับอีกแบบหนึ่งนะฮะ อาจจะเรียกว่าเป็นรูปทรงคล้ายๆกับแมงกะพรุนแล้วก็เรียกว่า jellyfish sprite หรือว่าเป็นทรงแครอทนะฮะก็เรียกว่า carrot sprite มันเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากภายในไม่กี่มิลลิวินาทีแต่เหตุการณ์นี้สามารถถูกบันทึกภาพไว้ได้โดยมนุษย์ซึ่งสุดยอดมากๆแล้วคนที่ถ่ายภาพนะครับอันนี้ให้ดูภาพที่ชุดแรกก่อน ทีมงานต้องอินเสิร์ตให้ถูกนะผมกลัวผิดจังเลยนะฮะภาพชุดแรกเนี่ย ผู้ถ่ายภาพเนี่ยคือ นักบินของสายการบินไทยครับ ถ่ายจากในเครื่องบินในขณะที่เขากำลังขับเครื่องบินอยู่เลยเขากำลังบินอยู่ flight ที่เดินทางจากเมลเบิร์นไปกรุงเทพที่ระดับความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟุตเขาเห็นฟ้าแลบอยู่ข้างหน้าโดยปกติแล้วนักบินเนี่ยนะฮะไม่ได้ลุกขึ้นมาถ่ายรูปฟ้าแลบเนี่ยเป็นงานอดิเรกอย่าเข้าใจผิด แต่นักบินเนี่ยเวลาบินบินอยู่แล้วมองไปไกลๆเห็นฟ้าแลบฝนตกฟ้าคะนองมีฟ้าผ่านะครับเขาจะยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายภาพ การถ่ายภาพครั้งนี้มันเป็นการศึกษาหาข้อมูลเพื่อที่จะวางแผนการบินครับเพราะว่านอกจากเรดาร์ตรวจสภาพอากาศของเครื่องบินแล้วนะครับการถ่ายภาพของนักบินเนี่ยจะช่วยให้เราวิเคราะห์ได้ว่า ยอดเมฆหรือก้อนเมฆเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งไหน เพื่อที่จะกำหนดเพดานการบินว่าจะหลบหลีกได้หรือไม่ เพราะฉะนั้นการถ่ายนี้คือเป็นหน้าที่เขาเลยนะฮะแล้วถ่ายได้จังหวะดีมากนะครับถ่ายโป๊ะปุ๊บโอ้โหเกิดสไปรต์ตีกลับขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศพอดีแล้วเห็นเป็นสีแดงนะฮะเป็นทรงแบบสีแดงๆขึ้นมานะฮะนี่อาจจะมีแบบในภาพอาจจะมีเงาสะท้อนกระจกเล็กน้อยนะฮะแล้วก็เครื่องบินก็อาจจะมีแรงสั่นซึ่งอาจจะทำให้ภาพเนี่ยมันมีลักษณะที่แบบว่าเบลอๆนิดๆนะครับก็มีความสั่นไหวอยู่บ้างนะครับแต่มันคือการบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั้นๆแล้วสามารถบันทึกภาพได้ไว้ได้ให้เรามาดูต่อเนื่องได้สุดยอดมากครับนะฮะต้องขอบคุณนักบินท่านนี้ด้วยนะฮะในเนื้อข่าวไม่ได้แจ้งไว้ว่าเป็นท่านใดนะครับโอ้นะฮะแล้วเหตุการณ์นี้มีคนถ่ายได้หลายมุม ในโลกนี้นะครับทั้งฝั่งทิเบตนะครับที่ยอดเขาสูงๆระดับน้ำทะเลแบบประมาณ ห้าพัน เมตรก็มีการถ่ายไว้ได้ด้วยเช่นกันนะฮะไม่รู้เป็นเหตุการณ์เดียวกันหรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพที่ได้คล้ายกันมากนะครับก็จะเป็นสไปรท์ที่แบบแผ่ออกมาว่าเป็นสีแดงๆแล้วมีหลายวูบด้วยนะของทิเบตนี่มีหลายวูบ แม้กระทั่งนักบินอวกาศยังถ่ายภาพเหตุการณ์นี้ได้ครับ นี่คือนักบินอวกาศที่ปฏิบัติงานอยู่บนสถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส นะครับเขาถ่ายภาพนี้จากอวกาศลงมาได้โอ้โหเป็นไงสุดยอดไหม เรียกว่าเป็นฟ้าผ่าที่ผ่ากลับขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วมันก็จะมีผสมสีแดงกับสีฟ้านะฮะเพราะว่าจังหวะของการวิ่งของเส้น tendril เนี่ยมันจะมีจังหวะไม่พร้อมกันและแต่ว่ามันจะเกิดขึ้นแค่แวบเดียวอะนะฮะถ่ายได้ไว้ถึงได้เห็นภาพเหตุการณ์นี้ถึงสามมุมด้วยกันสุดยอดไหมฮะ นี่นะฮะคือเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราอยู่นอกโลกเราก็มีการถ่ายภาพอยู่ตลอดเวลามันทำให้เราได้เห็นภาพเหตุการณ์ใหม่ๆมันทำให้เราได้เห็นสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนหรือว่าไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็น่าสะพรึงกลัวมากๆเพราะว่านั่นคือประจุไฟฟ้านะ ระดับฟ้าผ่านี่โอ้โหมหาศาลเลยนะฮะแต่เป็นฟ้าผ่ากลับหัวขึ้นไปตั้งชื่อซะน่ากินเลยสไปรท์ <laughs> แล้วพอเป็นสีแดงใส่น้ำแดงเข้าไปด้วยบีบมะนาวนิด เรื่องเล่าอวกาศ